ดีครับอยู่กับผมนะครับป้าเดียวไข่ดาวนะผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าปลาฉลาม godzilla ตัวนี้นะครับผมนี่ ดูสิ ชิมหวานเชียว อืมโอเค อย่ามัวรีรอกันเลย เข้าเกมกันเลยดีกว่า อ้าวเจ้าความสามารถของ godzilla เนี่ยผมได้ลองเล่นมันแล้วนะครับตาหนึ่งคือ มันพ่นแสงกับมันภาพรังสีได้ เยี่ยมไปเลย ตูม ไปเลยยำจ้าขึ้นบนบก พอเวลานี่ครับเวลาขึ้นบกมันจะเดินอย่างนี้นะครับนี่ทำลายล้าง นะครับเวลาโยนบกเลือดมันก็จะลดช้านะครับ ป่ะนอนต่อ เป็นจิ้งเหลนต่อเลย godzilla ฮ่าฮู ยูฮู เอาเดินต่อไปเดินต่อเดินเดินแล้วก็ทำลายต่อ โอ้ เลี้ยงช้างเปลยปลาย ยำยำอุ้ยอุ้ยโอ้ยบอก godzilla godzilla บอกครับ godzilla
เจ้าเป็นใคร
ไม่ได้กินแกะ
ข้าก็เฝ้าถามตัวเองเช่นนั้น
ได้อยู่ไหน
ข้าเป็นลูกแพนด้างั้นเหรอ
นี
หรือเป็นลู่กห่าน
ยำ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 
เป็นลูกศิษย์ เป็นอาจารย์
อุ้ย
และแน่นอน
ตัวนี้โอ้กินกินกินไม่ได้อ๋อ
ข้าคือนักรบมังกร
ยา
左边画个虫虫，右边画个龙龙，不要对我凶凶，我的心会痛。
โอ้ โอ้ จะสู้จะสู้จะสู้จะเอา นี่ปล่อยแสงกัมมันตภาพรังสีจะสู้อะไรแสงกัมมันตภาพรังสีฉันได้ฮะ เอาจิ้งเหลนกัดจิ้งเหลนกัดเถอะ อะไรนะอืมจิ้งเหลนโง่ๆ โอ้เจอกีตาร์แล้วติดกับทีนี้ก็ แค่ก็ซิลก็กินระเบิดเลย โอเค รู้สึกกูสิ่งจะหนักแน่นไปหน่อยโอ้อะไรเนี่ยนี่มันปล่องภูเขาไฟ โอ้เออร้อนดีจริงๆโอเคกินกันต่อ ยำยำยำกินเพื่ออยู่รอด เฮ้ยนี่มัน ปูยักษ์เหรอ อะไร ที่ที่ไหน โอ้กระโหลกทองคำเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ทำไมจะโจมตีกันไม่ได้โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคอาหารอาหารลูกพ่อ เราจะโจมตีเจ้าปูยักษ์ได้ไง เฮ้ยนี่ไหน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 โอ้ย ไอ้แสงแสงกัมมันตภาพรังสีอยู่ไหนอะ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยทำไมมันโจมตีเขาไม่ได้ โอ้ โอ้เจ็บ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  อาหารดอบอยู่ไหน อาหาร อาหารมานี่เจ้าอาหาร โอเค ทำไมรู้สึกปูยักษ์ไม่ได้อะ เอ้ยเอ้ย เจ็บเอ้ยโอ้ยังแพ้ละไปละ ไป มันสู้ไม่ได้อะครับ โอ้โหดูหน้า หน้าตอแหลมาก ถ้ากางเกงในใครหายก็ไม่ต้องใส่นะครับพ่อ ไอ้ที่อย่าไป อ๋อเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดไม่ได้ดูเลือด เฮ้อ เฮ้อเออนี่
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เริ่มน้ำ หมดเลย ยา
And the only thing I know is to love what I'm doing.
เออ
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
แซ่บคอเลยทีเดียว แต่ มันบอก
Keep my head up when I act,
โต้ เป็นจิ้งหรีดต่อ
head up, that's a fact.
ไป
Never looking back, I'ma keep my
ตอนตอนนี้จะบินไม่ได้เยอะนะครับตอนเนี้ยโอ้ godzilla godzilla โอ้ว้า อวกาศนี่นะ ตูม โอเค godzilla นะอยู่ไหน เอามาให้ฉันก็เหมือนแกสซิ่ง งำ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  โอเคดำโอ้ godzilla แล้ว godzilla แล้ว
เจ้าเป็นใคร
เอ้ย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 
ข้าก็เฝ้าถามตัวเองเช่นนั้น ข้าเป็นลูกแพนด้างั้นเหรอ
งำ ดีแค่นี้เองโอ้ godzilla ละ
หรือเป็นลูกห่าน
ก็ซิล่าจะคิดมากเลย
เป็นลูกศิษย์ เป็นอาจารย์
โอเค
และแน่นอน
นี่
ข้าคือนักรบมังกร
เอ้ย
左边画个虫虫，右边画个龙龙，不要对我凶凶，我的心会痛。
นี่ ไม่เอา งำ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  โอ้ติดตัวนี้จะติดบ่อยนะเฮ้ยตัวไหน อืม อร่อยดิน เฮ้อ ตาบนอนทับเมือง ไปแบบจิ้งหรีดต่อไปไททานิกไททานิกไททานิกอะ ไททานิกไททานิกราชาท้องทะเลต้องบุกราชาท้องทะเลต้องบุกอย่างนี้นี่เหยียบ โอ้โห ตูมไททานิกจงพังไปซะ อ่าฮะ ยะยะอ่า นานี่ ที่ไหนเนี่ย โอเค มันเริ่มน้ำหรือเปล่าไม่ใช่หรอเอ้ยเดี๋ยว ตะกี้เห็นคนดำน้ำมาด้วยไม่ใส่ชุดดำน้ำซะด้วย โอ้โห โอเคนี่มันที่ไหนวะเนี่ยช่างมันเถอะนะ ไม่น่าสนใจว่าที่ที่ไหน เอ้ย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  พ่นแล้วแจ๋ เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย godzilla ทำไมนายไม่ยืน ยืนไม่ได้ อ๋อก็อดซิลล่าหัวทิ่ม
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
And the only thing I know is to love what I'm doing.
โอ้โห
Never give up, never slow, till I finally prove it.
โอเค
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ไอ้ เอ้ย
Keep my head up when I act,
เดี๋ยวนะบัง เย่
head up, that's a fact.
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไป ก่อนบ๊ายบาย
Never looking back, I'ma keep my